สวัสดีค่ะ มากันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ Lady Yoki Thailand นะคะ วันนี้จะพาไปชมรถคันนี้เลยค่ะ เป็นเจ้า Mazda 2 นะคะ MY 2022 นะคะ แต่ว่าเป็นสีขาวมุก White Pearl 5 ประตูนะคะสำหรับตัวนี้มันมีออปชันอะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะคะ เพื่อนๆอาจจะพอดูหรือว่ารู้ข้อมูลมาบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้หยกจะพาไปชมรุ่น 5 ประตูนะคะ สีขาวมุกนะคะ ราคาของตัว Mazda 2 นะคะ MY 2022 นะมีการปรับราคาขึ้นมาใหม่นะคะ ถ้าสีปกติเนี่ยก็จะอยู่ที่ 600,000 นะคะ 59,000 บาท สีขาวมุกเพิ่มอีกแค่ 7,000 เท่านั้นเองค่ะ สีนะคะมีให้เลือกเหมือนเดิมนะคะ หลากหลายสีนะคะ วันนี้หยกจะพาไปชมเจ้าคันนี้เลยนะคะ เป็นรุ่น 5 ประตูนะคะ เป็น รถแบบน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็ใช้งานได้จริงนะคะ ประหยัดน้ำมันขึ้นชื่อเลยเรื่องนี้ เดี๋ยวพาไปชมกันนะคะ ว่าตัว 5 ประตูเนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะคะ ไปชมกันเลย
صاحي نايم وانت على بالي، ما في اي أحد
สำหรับ New Mazda 2 ตัวใหม่นี้นะคะ ก็ยังคงเอกลักษณ์ตัว Signature Wing Chromium เหมือนเดิม ตัวคิ้วก็ยังเป็นโครเมียมเหมือนเดิมเช่นกัน ชุดโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED มาพร้อมกับระบบเปิดปิดอัตโนมัติและปรับสูงต่ำอัตโนมัติ มาพร้อมกับกระจังหน้าสีดำ Piano Black ลายรังผึ้ง เพิ่มความสวยงามหรูหราให้กับตัวรถ ล้อเป็นล้อแม็กขอบ 15 มาพร้อมด้วยยาง Dunlop CD Number ยางอยู่ที่ 185/65 R15 ยังมี Smart Keyless Entry ในกรณีเข้ารถอย่างสะดวกสบาย แถมเซ็นเซอร์หลัง 4 จุดก็ยังมีมาให้อีกด้วยนะ รุ่นรองท็อปปลายท่อจะเป็นสแตนเลสแบบนี้นะคะ แถมยังมีกล้องมองหลัง ให้ความปลอดภัยกับคุณลูกค้าอีกด้วย มีตัว shark fin เพิ่มความสวยงามแล้วก็สัญญาณวิทยุที่ชัดเจน ภายในตัวใหม่ที่ปรับมาแล้วถือว่าสวยลงตัวแล้วก็ดูหรูหราน่าใช้มากเลยนะคะ สำหรับตัวแผงประตูข้างการตกแต่ง detail เนี่ยยังคงความสวยงามละเอียดละออประณีตเหมือนเดิม ชุดแผงควบคุมกระจกไฟฟ้าฝั่งคนขับ ก็ยังออกแบบแล้วก็ตกแต่งอย่างลงตัว ยังคล้ายเดิมอยู่นะคะ ยังมีจอทัชสกรีน 7 นิ้วให้เพิ่มความสะดวกสบายแล้วก็ความบันเทิงให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย รองรับ Apple CarPlay ด้วยนะ พวงมาลัยยังคงหรูหราเหมือนเดิมนะคะ หุ้มหนัง 3 ก้านนะ มีปุ่ม Cruise Control แล้วก็ตัวรับสายวางสาย Info ให้เรียบร้อยเลย ที่เห็นเป็นโลโก้ Mazda ตรงกลางเนี่ยเป็นแต่รถด้วยนะ สำหรับ Mazda 2 ทุกรุ่นนะคะ เป็น Push Start ทุกรุ่น ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลย รุ่นนี้มีจอแสดงความเร็วของรถ Active Driving Display นะคะ คอนโซลหน้าก็บุนวมหุ้มหนังเย็บอย่างสวยงามนะคะ เดินด้ายคู่สีเทาเพิ่มความประณีต แล้วก็มีช่องเก็บสัมภาระด้านหน้านะคะ กว้างขวางเลย ที่พิเศษสุดก็คือตัวนี้เลย Wireless Charger แต่ว่ายังรองรับเฉพาะ iOS นะ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนเป็นเกียร์แมนนวลได้ด้วย แล้วก็มีปุ่ม Drive Selection นะ ไว้เร่งแซง เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม Center Commander นะคะ ใช้ควบคุมการทำงานของจอ ทำให้เราปลอดภัยในการขับรถนะ ไม่ต้องเอื้อมไปทัชสกรีนที่จอ ควบคุมจากตรงนี้ได้เลย เบรกมือก็จะเป็นแบบดึงแบบนี้นะคะ แล้วก็มีช่อง วางแก้ว 2 อัน สำหรับกุญแจนะคะ รุ่น 5 ประตูจะมีแค่ปุ่มล็อกกับปลดล็อกแบบนี้นะ ลูกค้าจะได้กลับบ้านไปทั้งหมด 2 ดอกด้วยกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟส่องสว่างในรถนะคะ มาพร้อมด้วยกระจกแต่งหน้านะ ทั้งฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝั่งคนขับไปเลย เบาะนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสลับผ้าสีดำลายสปอร์ตเดินด้ายคู่สีเทาแบบนี้นะคะ เบาะกว้างนั่งสบายมากสำหรับตัวใหม่เนี่ยก็จะมีการปรับเปลี่ยนสีเบาะมาเป็นแบบนี้แล้วนะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เบาะเนี่ยจะเป็นเบาะไฟฟ้าบันทึกตำแหน่งที่นั่งได้ 2 ตำแหน่งนะคะ สามารถปรับนะคะไฟฟ้าได้ทั้งหมด 6 ทิศทางด้วยกัน ห้องโดยสารตอนหลังก็ไม่ได้ถือว่าแคบมากนะคะ ยังไงมาลองนั่งกันก่อนนะ
مكالمة تبغي غيري أنا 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 أنا.
สำหรับรุ่น 5 ประตูก็จะเปิดได้สูงแบบนี้เลยนะคะ ในกรณีที่เราต้องการขนของเนี่ย ก็คือขนเข้าไปได้เลยนะ แล้วก็ตัวชุดปะลมยางนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ รุ่นนี้จะไม่มียางอะไหล่แล้วนะคะ เหมือนเดิมค่ะ การพับเบาะก็สามารถพับได้ 60-40 พับราบได้เลย ในกรณีที่เราต้องการขนของ ถือว่าสะดวกสบายแล้วก็ใช้ง่ายมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรอบคันกันอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับ Mazda 2 รุ่น S Leather สีขาวมุกคันนี้นะคะ
اليوم اللي تقول أنا تناديني سيمبا وانتي نالا، ما تبي تكفي للمكالمة، تبغي غيري أنا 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 أنا. خيالي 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 خيالي، صاحي نايم وانت على بالي، ما في أي أحد ثاني غيرك انت في خيالي. أنا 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 صاحي نايم وانت على بالي، ما في أي أحد ثاني غيرك انت في خيالي. صاحي نايم وانت على بالي، ما في أي أحد ثاني غير. ما في أحد داري باللي بيننا، we keep it on the low like we got the key. We can FaceTime, I can show you things. مستني اليوم اللي تقول أنا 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 أنا. صاحي نايم وانت على بالي، ما في أي أحد ثاني غيرك انت في خيالي. صاحي نايم وانت على بالي.
สวัสดีค่ะ หลังจากที่หยกพาชม Mazda 2 5 ประตูสีขาวมุกไปแล้วนะคะ รุ่นรองท็อปเป็นยังไงกันบ้างคะ ได้ข้อมูลเพียงพอสำหรับการที่จะตัดสินใจนะคะ เลือกซื้อรถ Mazda สักคันหนึ่งหรือยังเอ่ยนะคะสำหรับ segment นะคะ ในรถรุ่นนี้มีหลาย segment ด้วยกันหลายค่ายต่างก็ทำรถขึ้นมานะคะ แต่ว่าในการที่เราจะเลือกซื้อรถสักคันหนึ่งนะคะหยกคิดว่า เราควรเนาะ สิ่งแรกเนี่ยหาข้อมูลก่อน แล้วก็มาทดลองขับ test drive นะคะ แล้วก็เทียบนะคะ พวกอัตราเร่งการใช้งานจริงต่างๆของเราว่าเราชอบแบบไหนเนาะก็สำหรับ Mazda 2 เนี่ยก็ฝากไว้ อีกค่ายหนึ่งเลยนะ คือข้อเด่นของมันเนี่ยคือพวกอัตราเร่งระยะเบรกนะคะ แล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอะถือว่าเล็กนิดเดียวนะคะ
Wow.
ถือว่าแบบ คือขับเนี่ยเราไม่ต้องกังวลในเรื่องของแบบเราต้องจ่ายค่าน้ำมันเท่าไหร่เลยอะเพราะว่ามันประหยัดมาก ประหยัดมากเครื่อง1,300ก็จริง แต่อัตราเร่งจะแผ่วไหมไม่เลยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องเชื่อนะคะว่าหยกพูดจริงหรือเปล่า ยังไงอะมาทดลองขับดีกว่าหยกประจำอยู่ที่ Mazda พระนครนะคะ สาขาเกษตรนวมินทร์นะ เบอร์ติดต่อนะคะ 0821492639 ยังไงนะคะ มาพบกันได้ที่โชว์รูมค่ะ สอบถามแคมเปญโปรโมชั่นต่างๆ เข้ามาได้เลย add ไลน์นะคะ ทักสอบถามเข้ามาก่อนที่จะเข้ามาหรือว่าจะสอบถามเส้นทางก็ได้ทั้งหมดเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกขอบคุณมากนะสำหรับลูกค้านะคะที่ ชมคลิปมาจนถึงวินาทีนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง Channel Lady Yoki Thailand ของหยกด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วมาเจอกันนะ
أنا صاحي نايم وانت على بالي، ما في أي أحد ثاني غيرك انت في خيالي. أنا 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 صاحي نايم وانت على بالي، ما في أي أحد ثاني غيرك انت في خيالي.